ครับ
รีโวครับ
ขาแข้งขายีครับครับตะวันฉายป่ะครับ
ครับตะวัน
นี่ซื้อเงินสดด้วยครับพี่น้องดอนมหาครับ
อันนี้ชิงคองครับผม ไผ่ท่องจูเนียร์ครับผม
อ๋อตามสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับช่องอ้ายขุนดอน Channel ดกอีสานบ้านนาครับพี่น้องครับผมอันนี้เป็นมือประกวดควายครับพี่น้องครับผมก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งครับว่า อ่าควายที่นำเข้าประกวดของแต่ละฟาร์มของแต่ละค่ายเขาเจ้านี่ มีพ่อพันธุ์แบบใดเข้าสิไปเสาะหาความรู้เบื้องน้ำหล่ะพี่น้องครับไปเบิ่งควายกำลังเป็นกระแสครับพี่น้องครับตอนนี้ควายตัวละ ห้าล้านหกล้านตัวละสองล้านสามล้านครับมื้อนี้ส่งมื้อนี้มาครับ
เมื่อนี้ว่าจะเอาเขาเพิ่นอยู่ครับ
อ๋อรุ่นได้ครับผม
เขาประกวด รุ่นฟันแท้สองคู่ครับ
อ๋อยิงครับครับพี่น้องมึง ปกหน้ามึงกว้าง ปกหน้ากว้างแล้วก็ขาแข็งขายีครับครับพี่น้องครับความสูงเบิ่งสูงก็เจ้าของเถ่าแก่เพิ่นเบิ่งครับ <laughs> เมืองนี่ครับพี่น้องยืนเด่นแต่ง่ายลี มีน้ำเชื่อไหมครับนี่
มีครับน้ำเชื่อมมีครับ
อืมซื้อเพชรแชมป์แล้วครับ
ครับ
มีน้ำเชื่อก็มีแล้วครับพี่น้องสำหรับเกษตรกรผู้ใดเพิ่น เกษตรกรเพิ่นเฮาเลือกจับ หลายๆพ่อพันธุ์เลือกไป breeder ใส่ควายของเฮา สำหรับตัวนี้ผมว่าสุดยอดแล้วครับพี่น้องความใหญ่สูงใหญ่ครับ
โอ้จะมีสองเบอร์ครับศูนย์เก้าศูนย์
ครับ
ห้าแปดห้า หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่ง
อ๋อครับ
ศูนย์แปดห้า หนึ่งสี่เจ็ดแปดเก้าเก้าแปดครับ
ครับพ่อพันธุ์ซื้อยังก่อนครับบอกอีกทีนึงครับ
อ่าเจ้าเพชรแชมป์ครับ
ครับเสียครับผม
ครับสวัสดีครับ
ควายที่ยืนนี้ชื่อพ่อพันธุ์อะไรครับ
รีโวครับ
โอ้
เจ้ารีโว
วันนี้เข้า ประกวดไหมครับ
เข้าประกวดครับ
ตัวนี้
มันประกวดรุ่นใหญ่
อ๋อรุ่นใหญ่บิ๊กรุ่นใหญ่พ่อพันธุ์เลยใช่ไหมครับ
นะฮะ ครับใช่ครับ
โอ้สวยตัวนี้ใหญ่มากเลยครับดูคอตั้นเป็นบึกเลยครับเนาะ คอตันเป็นบึกเลยครับหลังตรงครับพี่น้องบางทีนะครับ อ่า
คือความยาวของลำตัว ยาวมากๆครับ
ตัวนี้นะครับ ยาวแล้วก็ใหญ่
ใหญ่หนา
ความใหญ่ยาวหนาลึกด้วยนะครับเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ ครับ
สุดยอดคอนับตั้งเป็นบั้นเลยเจ้ารีโว
ครับ
อายุกี่ปีครับเสียครับ
ห้าปีครับ
ห้าปีนะครับ
ครับ
โอ้ดูแลอย่างดีเลยครับสุดยอดเลยอนาคตพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งสำหรับเกษตรกรนะครับเด้อ
ฮะ ครับ
ที่ได้หาเลือกพ่อพันธุ์ที่ไปใส่ควายมันเฮาเพื่อที่พัฒนาต่อไป จะมีโอกาสได้ขายตัวละล้านขึ้นกระเจ้านะครับเนาะเสียเนาะ
ลูกมันขายล้านไปสามตัวแล้วครับ
ตัวลูกตัวนี้นะครับ
ครับ
โอ้โห สายเลือด สุดยอดรีโวนี่ครับพี่น้อง เก้าแปดเจ็ดเก้าห้าสามหกเก้าสองนะครับ
ครับ
สำหรับติดต่อน้ำเชื้อ
ครับ
มีทั้งผสมเทียมแล้วก็สมสดแท้เลย
ครับ
อ๋อขอบคุณมากครับเสียครับควายพ่อพันธุ์ตัวนี้ซื้อ ซื้อบ้านไหนครับ
ตะวันฉายครับ
ตะวันฉายป่ะครับ
ครับตะวันฉายอ่าสีคิ้วครับสีคิ้ว
อ๋อยุค
ยักษ์ใหญ่แห่งเมืองโคราชครับนี่เมืองย่าครับ
ยักษ์ใหญ่แห่งโคราชครับตัวแท้เสียงจริงตัวจริงเสียงจริงเลยครับนอนนี่เนาะมาเนอะมื่อนี้มาเข้าประกวดบ่ครับที่ไหนครับ
ครับ กาข้าวข้าวมาประกวดครับ
โอ้ ซื้ออายุจะปีครับตัวนี้พ่อพันธุ์ตัวนี้ครับ
<coughs> สี่ปีกว่าครับ
โอ้ยนี่ครับนี่เลยครับพี่น้องครับเบิ่งนะคนยืนคนสูงร้อยเจ็ดสิบขึ้นเนี่ยเราเบิ่งนะครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเลยนะครับ
ตัวนี้นะครับ
ครับ
โอ้ความใหญ่ความหนามีน้ำเชื่อป่ะครับตัวนี้ครับ
มีครับมีครับ
อืมสำหรับผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์ที่ใหญ่ความใหญ่สูงใหญ่หนาลึก เนี่ยครับยืนยืนโชว์ครับพี่น้องเบิ่งสุดยอดเออ ครับพี่ครับแต่ละตัวครับเป็นบีดเดอร์บิน
ครับครับ
วลบือครับพี่น้อง ควายงามฟาร์มดอนมหาครับ
จากนี้นี่เขาใหญ่ครับผม
โอ้เห็นป้ายข้างหลังเก้าล้าน
ครับ
ใช่พ่อพันธุ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อวันนี้เขาส่งเข้าประกวดใช่ไหมครับพี่
อ่ามีสองตัวครับ
ตัวที่จูงอย่างนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้ชิงคองครับผม
อะไรนะฮะ
ชิงคอง
ตัวคิงคอง
ครับผม
โอ้น่าจะคิงคองจริงนะสูงใหญ่หลังตรงเป๊ะเลยครับสุดยอดเลยครับ
ครับ
อันนี้เข้าประกวดรุ่นไหนครับพี่
อันนี้มาโชว์ครับ
อันนี้มาโชว์ใช่ไหมครับ
ครับผม
นะยังไม่ถึง
ยังยังยังครับยังยัง
ยังยังรออีกหน่อยอันนี้อายุกี่ปีครับ
ครับ อ่าปีสามเดือนครับ
ปีสามเดือน
ครับผม
ฟันน้ำนมอยู่นะเนาะ
ฟันน้ำนม
<laughs> ฟันน้ำนม
เพิ่งหย่านม
นี่รุ่นฟันน้ำนมยังขนาดนี้ถ้าได้ถึงขวบพอประกวดนี่สองปีกว่านี่สมมติว่า ฉุดไม่อยู่แน่ๆใหญ่จริงนะครับพี่นะตัวนี้นะ
ครับผม ครับผมใหญ่มากครับ
ใหญ่มากครับตัวนี้ครับแข้งขาใหญ่แล้วก็ลึกพ่อพันธุ์อนาคตพ่อพันธุ์
ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับจากค่ายไหนฟาร์มไหนครับพี่
อ่าอันนี้ไผ่ทองจูเนียร์ครับอยู่เพชรปอประจักษ์ฟาร์มนะครับอยู่อุดรธานีนะครับผมครับ
อยู่อุดรธานีเนาะครับเนาะ
ครับ
บ้านเฮานี่เนาะ
ครับ
พ่อพันธุ์ตัวนี้ซื้อวางไหนครับนี่
ตัวนี้คือไผ่ทองจูเนียร์ครับผม
อ๋อตามป้ายข้างหลังเลยป่ะครับ
แมนครับตามป้ายเลยครับ
โอ้มันนี่เขาประกวดป่ะครับมันนี่ครับ
เขาครับผม
โอ้เขารุ่น
รุ่นในฟันแท้สามคู่ครับ
โอ้รุ่นมีน้ำเชื่อเลยเนาะรุ่นนี้เนาะ
มีแล้วครับมีจำหน่ายแล้วครับผม
มีน้ำเชื่อจำหน่ายแล้วนะครับเนาะ
ครับชุดละสามพันครับพี่
ได้ความใหญ่ความหนาลึกนะครับเนี่ยเนาะหลังตรงเปี้ยเลยครับเนี่ยเนาะ
<laughs> ครับ
สุดยอดเลยครับเป็นเขาประกวดด้วยกันไผ่ทองจูเนียร์ครับ พ่อไผ่ทองแม่แสนดี
ครับ
นี่เฒ่าแก่เพิ่นผู้เพิ่นจุงเพิ่นมาเองเลยครับพี่น้อง ฝากติดตามในช่องทางไหนทัวร์เพิ่นจะได้น้ำเชื่อ่
เอ อของเขาตามนี้ได้เลยครับ
อ๋อ
เบอร์โทรครับศูนย์แปดเจ็ดนะครับแปดห้าเก้า
ครับ
แปดห้าสามห้าครับ อ่าไพครับผม
อ๋อ ครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่ครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
เลี้ยงควาย ว่าแม่นถือๆแล้วครับฟาร์มไหนซื้อมาไหนครับนี่
จากธวัชชัยฟาร์มครับ
อ๋อมันนี่เขาประกวดปะครับตัวนี้ที่จูงอยู่นี่
เขาประกวดรุ่นเมื่อกี้ครับ
อ๋อเป็นไงครับ
พ่อน้ำนมจูเนียร์ครับก็เขารอบแรกครับ
โอ้ประกวดเป็นพานรอบแรกไปแล้วครับ
ปีสามเดือนครับ
ตัวนี้นะครับ
อายุปีสามเดือนครับ
จากฟาร์มไหนครับ
จากธวัชชัยฟาร์มครับ
สวัสดิ์ชัยฟาร์ม
จังหวัดมหาสารคามครับ
อ๋อเออสารคาม
ครับผม
ไม่ผมก็อยู่สารคามเหมือนกันตัวนั่น
เปิด งานประกวด ควายนะครับ ครั้งที่หนึ่งที่อำเภอห้วยแถลงนิดหนึ่งครับ
นี่เป็นปีผู้ใต้ครับพี่น้อง น่าติดตามครับตัวนี้ครับ การยืนการบินเชือก ใหญ่ จะเข้าไปครับ กล้วยแค่ ขอบคุณขอบคุณสำหรับผู้ใดกดติดตามกด subscribe ช่องอ้ายขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ครับสำหรับงานประกวดควาย งามประจำอำเภอห้วยแถลงเป็นวันเมื่อสุดท้ายครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ครับสวัสดีครับ
ฝากกดติดตามให้กูโดใช้ได้เลยอิสบานได้หน่อยนะครับ ครับผมครับบ๊ายบาย